มาดูนะคะไม่รู้เด็กๆไปเจอตัวอะไรเข้ามา พากันหาใหญ่เลยค่ะ หากันใหญ่เลยนะเด็กๆ เจอไหมลูก เจอไหมหาอะไรกัน เริ่มจากทองสร้อยค่ะ แม่ก็ว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ทองสร้อยน้องกินเสร็จไวจัง น้องคงจะเจอตัวอะไรสักอย่างหนึ่งน้องมาตามหาที่นี่ค่ะ เห็นน้องมามุดหาอยู่ตรงนี้นะอีกสองคนก็มาตามด้วยเลย ในกระมังนี่ไม่มีลูก ยื้อหาค่ะ ยื้อหา ไม่รู้เจอจิ้งจกหรือว่าอะไร เพราะว่าถ้าจะเสียงแมลงวันก็ไม่ใช่เพราะว่าไม่มีเสียง เจอกันไหมลูก แต่ไม่เป็นอันกินข้าวเลย มีพี่ทองเอกกินอยู่คนเดียวเลยเหมาคนเดียวเลยเนี่ย5 ถ้วย 6 ถ้วยเนี่ย ฮะ5 ถ้วย 6 ถ้วยพี่ทองเอกเหมาคนเดียวเลยพวกหนูมาหาอะไรอยู่ เจอไหม มาช่วยกันหาแล้วช่วยกันหา ช่วยกันหาแล้วลูก อันนี้เป็นกระมัง ที่แม่กิ่งเอาไว้รองน้ำแต่แม่กิ่งก็จะคอยเทน้ำออกเรื่อยๆนะคะ พอดีมันรั่ว มีไหมลูกเจอไหม อ๋อ ไม่เจอแล้วมั้งแม่ว่า คงไปแล้วแหละออกมาออกมา ไม่เจอแล้วลูกไม่เจอแล้ว ทองสร้อยหากันใหญ่เลยค่ะ ดูเขายื้อดูเขาเดินหา ดูยื้อหา หาเป็นจริงเป็นจังมากเลย ส่วนอีกคนนึงก็ดมกลิ่นหา คนนึงก็สอดส่องหา สามัคคีกันมากเลยลูกช่วยกันหาเนี่ยอย่าให้มีอะไรแปลกปลอมเข้ามาในบ้านเรานะลูกนะ พี่ทิวช่วยหาเสร็จกลับมากินต่อค่ะ ทิวช่วย กลับมากินต่อนะไม่มีแล้วลูกทองสร้อยไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วออกมาลูกออกมา ไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วลูก ยังไม่ยอมเลิกลาค่ะ ยังไม่ยอมเลิกลา ถ้าเขาเจอตัวอะไรเขาก็จะเรียกแม่ค่ะ อย่างทองสุกก็จะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเรียก แม่พามาดูกลุ่มข้างนอกนะคะกลุ่มข้างนอกพากันหาอะไรอีก ข้างนอกเจออะไรอีกลูก ฮะทองกวาวเจออะไร ทองกวาวมีเจออะไรอีกลูก เห็นนั่งจ้องกัน ทองกวาวกับถุงทอง มีเจออะไรอีกไหมลูก ทำไมมีตัวอะไรแปลกปลอมมาอีก น่าจะเจอค่ะถุงทองก็ตาม วันนี้ สามคนกลุ่มอยู่ข้างนอกก็หา ข้างในก็หา เอ๊ะวันนี้เราบ้านเราเป็นอะไรนะลูก ฮะมีอะไรแปลกปลอมเข้ามาบ้านเรา พวกหนูถึงได้พากันหาจังเลย ไหนเจอสักอันไหมลูก เจอสักอันไหม ขึ้นมานั่งด้วยกันลูก ขึ้นมานั่งด้วยกันนะ ทองกวาวแบ่งน้องบ้างนะลูกนะ แบ่งถุงทองนั่งบ้างนะ สะกิด สะกิด มีสะกิด น้องจะไปนั่งด้วยมีสะกิด หาไม่เจอกลับมากินต่อค่ะ คนนี้ หาไม่เจอกลับมากินต่อนะ เก็บให้หมดนะลูก